สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวข่าวมาบอกกันอีกแล้วว่าเช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรตรวจสอบสถานะผลการโอนเงินที่ www.เยียวยาเกษตรกร .com ธกส.โอนเข้าบัญชีเพิ่มอีก 9.6 หมื่นรายวันนี้ พร้อมชี้ขาดเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ 1.6 แสนรายจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 15,000 บาทหรือไม่ด้วย ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ ความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรภายใต้โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2563 ธกส.แจ้ง ข้อความผ่านระบบตอบกลับอัตโนมัติว่าธนาคารมีกำหนดการจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ได้สิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรที่มีบัญชีเงินฝากต่างธนาคารเพิ่มอีกทั้งสิ้นก็คือ 96,440 รายสามารถตรวจสอบ ผลการโอนเงินเยียวยา ผ่านเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตร .com ได้เลยทั้งนี้ธกส.ได้แนะนำให้ลูกค้านำสมุดบัญชีปรับปรุงเงินยอดเงินอีกครั้งแต่หากยังไม่ได้รับเงินเยียวยาอาจจะอยู่ระหว่าง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลว่าคุณสมบัติ ตรงตามเงื่อนไขของโครงการหรือไม่ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลของลูกค้าตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเรียบร้อยแล้วธนาคารก็จะดำเนินการโอนเงินให้กับลูกค้าทันทีต่อไปนั่นเอง ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ภายใต้พรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่มีเลขาธิการสภาพัฒน์การเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นประธานทบทวนสิทธิการเยียวยาเกษตรกรที่ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ประมาณทั้งสิ้นก็คือ 160,000 รายนั่นเอง เยียวยาเกษตรกรก็ให้เช็คด่วนได้สิทธิ์แต่ไม่ได้เงินต้องทำอย่างไรตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรก็คือทำง่ายๆเพียง3ขั้นตอนนั่นเอง หากที่ประชุมเห็นชอบจะเสนอ ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี พิจารณาก็คือในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ 2563 นี้ท่านก็รอ รอลุ้นกันไปว่าที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งสิ้นเนี่ยจะได้รับเงินหรือไม่จากครม.เห็นชอบแล้วจะส่งรายชื่อเกษตรกรจำนวนดังกล่าวให้ธกส.โอนเงินเข้าบัญชีต่อไปซึ่งเกษตรกรกลุ่มนี้มีความเป็นไปได้ที่ธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชี2งวดรวบก็คือ 10,000 บาทนั่นเองเกษตรกรสามารถตรวจสอบ สถานะอุทธรณ์ผ่านเว็บไซต์ www. อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตร .com หรือตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่นี่ก็คือคลิกไปตามลิงก์ที่จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนั่นเองครับ สำหรับมาตรการเยียวยาเกษตรกรภายใต้โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีกรอบเยียวยาเกษตรกรไม่เกินคือ10ล้านราย รายละ 5,000 บาทเป็นเวลาก็คือ3เดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 โดยจ่ายเงินผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ของเรานี่เอง นี่ก็คือทั้งหมดของข่าวคราวในวันนี้นะครับผมว่าคืบหน้าไปถึงไหนขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและรับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตข่าวใหม่ๆครั้งต่อๆไปครับ